สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากิน
เจ้าจิ
อาหารข้างทางอีกแล้วครับท่าน <laughs> นั่นคือหมูปิ้ง <laughs> นี่คือเจ้าของกำลังล้างเอ่อที่ย่างหมูปิ้งอยู่ วันนี้ขายดีครับหมดแล้วฮะนี่กำลังเก็บถ้วยเก็บชามจะกลับบ้านแล้ว มาดูดิว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาท่านผู้ชมนี่ครับ มันก็พอเหลืออยู่สองสามถุงเนี่ยไม้ละห้าบาท
เอาน้ำจิ้มไหม
ไม้ละห้าบาท นี่ครับท่านผู้ชมนี่ในซอยเอื้อทรบ้านบ้านเอื้อทรและกระบังบ้านเรานะครับ นี่ครับ
ขายดีขายดีนะ
นี่ครับ
ไม้ละห้าบาทนะจ๊ะ
ดู ไม้ละห้าบาทดูเนี่ยเนี่ยคือเจ้าของคุณหญิงเพ็ญแข
อืม เออยังเป็นแผล
นะฮะนะครับ ผมผมเรียก
ขาย ขายดีทีนี้ขายดี
ครับ ผมเรียกเขาคุณพี่นะครับเห็นหน้าตาเขาก็อาจจะเป็นคุณลุงคุณยายแล้วก็ช่างไม่เป็นไร <laughs> รอกันเล่น นะครับมานี่ครับ ไม้ละห้าบาท มาเดี๋ยวเรามากินกัน ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อย มันจะเข้าคอเข้าปาก หรือว่าจะเข้ากระถังขยะ
ข้างปาก
<laughs> นี่ครับท่านผู้ชม
นี่
จะไปรถฟรีอีกวะจ๊ะ
มา นี่เห็นไหม
ไม่มี
ไม้ ไม้ห้าบาท ไม้ละห้าบาทดูดิ
อะไร
กินดิ
มีทะเลไหมทะเลมีไหม
อืม อร่อย ท่านผู้ชมเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
ไปไม่เอาพรุ่งนี้หนูก็ขายหมูแล้วพรุ่งนี้ก็ขาย
ของยายไม่ต้องของ
เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย
หน้าบ้านกูอีลำยองมันกินเบียร์กัน
มันมีอยู่แล้วข้าว ข้าวในโทรศัพท์
อ๋อ
เดี๋ยวเราให้
ตังเออตัง
หนูเออไปกินข้าว
เนี่ย
นั่น
มาปนุษ
ตัง
มา
ถึง
คนแก่
ห้าบาท
กะเพราทะเล
อร่อย
สามสิบ
เรามีข้าวเหนียวด้วย
เนี่ยยายก็คุยกับยายพรยายพรว่าโทรศัพท์โทรศัพท์มา
เนี่ย ข้าวเหนียว
เออนั่นแหละไม่ต้องเราของเราเรานั่นอยู่แล้ว
ไม้ห้าบาท
เอาข้าวเหนียวเท่าไหร่ยาย
ข้าวเหนียวห้าบาทคือ
พอพอพอ
มันเป็นอาหารของคน
ห่อเดียว
รายได้น้อย
ไอ้น้องลูกเอาไว้สี่สิบด้วยนะเดียวเดียว
เอาเอา
คนที่มีรายได้น้อยก็กินขนาดนี้นะครับ
เปื้อนเนี่ยเอาได้ไง
มันต้องไปกินอะไรหรูมากมาย ยังไงก็
เปื้อนเอาไม่ได้
เอากี่ห่อแล้วเนี่ยข้าวเหนียว
กินแค่อิ่มท้อง พออยู่ได้
เอาไว้
เราไม่ต้องไปกินเลิศหรูถ้าเกิดเรามีตังค์เยอะเขาว่าอย่าง
มีเดี๋ยวมันมาก่อนมันมันบอกมันเอาสี่สิบนะมัน
วันนี้เรามีเงินน้อยเรากินแบบนี้
เอาที่
อร่อยครับท่านผู้ชมอร่อย
อืม
แข็ง
ถือว่าอร่อยเลยเดี๋ยวเราให้เขาเปิดน้ำจิ้มให้ดูด้วยว่าจะอร่อยไหม
มี
ถาม
พี่ไปแกะแกะน้ำจิ้มดิ
เอาอะไรเอาข้าวหรือว่า
แกะน้ำจิ้ม
มีกะเพราป่ะ
ฮะว่าเอาข้าวหรือเอา
เดี๋ยว
ผัดไทย
ผมให้เจ้าของร้านเขาแกะน้ำแกะน้ำจิ้มให้ดู
ข้าวแต่ยังไม่ผัดนะไปก่อน
รู้เอาผัดไทยทะเลใช่
แต่
ไม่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 
ไหม
กินข้าวเปล่าไปก่อน
ผัดกินข้าวเหรอ
ใช่
จริงๆมันก็มีนะเนี่ย
เอาต่อจะไม่เข้าเลย
เนี่ย
จะเอาเขาไลฟ์สดอยู่จะเข้าไปไหนล่ะ
เออ อืม จะล่มจะล่มร่มจะล่มร่ม
เปล่าก็ขึ้น
นะครับ
โตเลี้ยงเลี้ยงหมดแล้ว
อืม
ยังอีกชุดหนึ่ง
อร่อย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวย่างยังชุดเดียวแหละ
อืม ของเขาอร่อยจริง
ให้ตา ให้ไอ้ตาฮอดเหมาไว้หมดเลย
นึก นึกว่าเหลือน้อยเพราะว่าเราขายเช้ามา คนที่มีรายน้อยเป็นแบบนี้หรือว่าคนที่ ทำงานเร่งรีบไม่มีเวลามานั่งกินเลื่อนเลื่อนหรูอะไรมากมายถือใส่มือกินนั่งรถไปได้เลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ย นี่ครับ
อ่ะจิ้มจิ้มเลยอ๋อ
อร่อย อือ ลองดูใส่น้ำจิ้มดู
อืมอร่อยเผ็ดเสียใจ
อืม
เขาไปไหนมาแต่เช้าอ่ะ
ไปตลาด
อ๋อ
อืม น้ำจิ้ม
ยายกลับบ้านได้ไหมยาย
กลมกล่อม หรือว่าแล้วแต่คนชอบ
ไป
เผ็ด เปรี้ยวนิดๆอร่อย
ไม่รู้ว่าเขามาได้เป็นหมูตอนไหนวันเนี้ย
จริงไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
หลังเที่ยงอะพักเที่ยงลงมารู้ของพักเที่ยงกับ
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วท่านผู้ชม
มัน
อือหือ
แดง บางไม้ก็นุ่ม
โอ้ยไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อร่อยจริง
ไปเที่ยว
มา ไม้ละห้าบาท
จ้า
อืม เนี่ยครับมีเนื้อมีมัน เนื้อจะมันอร่อย อืมอืม เมื่อกี้ว่ามาห้าห้าบาทจะมีทุกวันนี้มันสิบบาทแล้ว สิบบาทหรือเจ็ดบาทสิบบาทยังมีห้าบาท ตามด้วยข้าวเหนียว อร่อย
ได้อิสลามกินหมูได้
อืมมา
เดี๋ยวรอตาออส
อื
เดี๋ยวรอตาออสไปแล้วค่ะ
ม คือ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ ของเขาอร่อย เจ๊เป็นแข สวัสดีครับ อืมเจ้าของร้าน